ฟังมุมมองภาคอุตสาหกรรมนะครับทั้งการรับมือสงครามการค้าและการกระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศครับ การเริ่มต้นด้วยมาตรการเงินหมื่นช่วงปลายเดือนมกราคมต่อด้วย Easy e-Receipt รวมถึงการกระตุ้นการท่องเที่ยวช่วงปีใหม่และตรุษจีน ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะครับในมุมของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย แต่ถ้าอยากจะทำให้เศรษฐกิจขยายตัวถึง 3.5% ตามเป้าหมายของรัฐบาล เขาก็เสนอเพิ่มมาหลายข้อนะครับที่มองว่ารัฐบาลน่าจะทำเพิ่ม ยกมาบางข้อนะครับก็คือการส่งเสริมการลงทุนเทคโนโลยีขั้นสูงในอุตสาหกรรมใหม่ และเพิ่มการบริโภคสินค้า Made in Thailand ในประเทศครับ เช่น รัฐบาลมีโครงการบ้านเพื่อคนไทยใช่ไหมครับล็อตแรก 4,000 หน่วย ก็ใส่สินค้า Made in Thailand ฝีมือคนไทยเข้าไปในบ้านเพื่อคนไทย มันก็จะทำให้เกิดเงินหมุนเวียนในธุรกิจคนไทยมากยิ่งขึ้น ส่วนการรับมือสงครามการค้านะครับ มีทั้งการป้องกันสินค้าต่างชาติทะลักเข้ามาในไทย ซึ่งตอนนี้เราใช้ไปมาตรการหนึ่งก็คือมาตรการตอบโต้การทุ่มตลาด Anti Dumping AD นี่นะครับ แต่ภาคเอกชนเขาเสนอเพิ่มนะครับเขาบอกว่าเรายังใช้ได้อีกหลายอย่าง เช่น มาตรการปกป้องการนำเข้าสินค้า Safeguard Measure หรือว่า SG เนี่ยก็คือถ้าสินค้ากลุ่มไหนเข้ามามากแล้วกระทบกับธุรกิจคนไทยเราลดการนำเข้าได้นะครับ อีกมาตรการหนึ่งก็คือการตอบโต้การอุดหนุนครับ CVD เนี่ยก็คือถ้าสินค้าไหนที่ประเทศคู่ค้าเขาอุดหนุนออกนโยบายมาช่วยลดต้นทุน จนสามารถขายเราได้ในราคาถูกๆ เราจะตอบโต้กลับด้วยการขึ้นภาษีนำเข้าสินค้านั้นครับ นอกจากนี้ยังมีอีกมาตรการหนึ่งนะครับก็คือพัฒนาระบบแจ้งเตือน เพื่อที่จะรู้นะครับว่าสินค้านำเข้ามาเนี่ยถ้ามันเพิ่มสูงผิดปกติเราก็จะรับมือได้ทัน ปิดท้ายที่อีกหนึ่งโจทย์ยากครับคือการไปเจรจากับสหรัฐนะครับเพื่อลดผลกระทบการขึ้นภาษี มีข้อเสนอก็คือการตั้งวอร์รูมร่วมกันระหว่างภาครัฐกับภาคเอกชน ระดมข้อมูลกันครับเพื่อที่จะไปเจรจาต่อรองกับทางสหรัฐ ภาคอุตสาหกรรมเชื่อว่าเรายังมีโอกาสนะครับที่จะคุยกับสหรัฐแบบ win-win ทุกฝ่ายได้ครับ
สิ่งที่ประเทศไทยควรที่จะต้องทำการบ้านหนักๆก็คือในการตั้งวอลลุ่มร่วมภาครัฐและภาคเอกชนนะครับแล้วก็ เรามาร่วมกันศึกษาว่าแล้ว ประโยชน์นะสิทธิประโยชน์ที่บางครั้งเนี่ยตอนนี้ทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยซึ่งเป็นตลาดใหญ่ของเราเนี่ยเขามีความต้องการอะไรจากประเทศไทยแล้วประเทศไทยเนี่ยสามารถ support อะไรเขาได้นะครับนะยกตัวอย่างอย่างเช่นหมูเนื้อแดงนะในอดีตเนี่ยเขาอยากจะส่งเข้ามาในประเทศไทยนะครับเราก็อาจจะเคยมีการ เคยมีตั้งข้อสังเกตไว้ว่าคุณในอดีตสหรัฐอเมริกามีใส่สารเร่งเนื้อแดงลงไปปัจจุบันนี้เขาบอกว่าไม่มีแล้วนะฮะอันนี้ก็มาดูกันแล้วก็อาจจะขยับขยายทำให้ต่างคนต่าง ได้รับประโยชน์ต่างคนต่าง win-win นะครับผมเชื่อว่าเรื่องนี้มันสามารถเจรจาและคุยกันได้ครับ